โอ้ยอ่าขอโทษกันด้วยนะครับเตะบอลใส่กันขอโทษด้วยนะ
ปิ๊กสบายกว่าเพื่อน คุณปิ๊กสบายกว่าเพื่อน ปิ๊กจะไม่ได้ตะกร้อแล้ว
บอลมาอยู่ที่ฝั่งโชคชัยครับ ยังไง ยังไง ไอ้จุก
ไอ้จุก เรียกใคร
อ้วนผิวอ้วนผิวยังไง ออกอีกแล้วอ้วนผิว
เต้นนี่เน่าเน่าเราเต้นสู้ เออ
โอ้โหฝั่งนี้มันแน่นอนเลยเฮ้ยเต้นโชว์ด้วยบอลกลับที่โชคชัยฝั่งโชคชัยตัดได้ยังไงส่งให้สวยตัดยิงเข้าไปแล้ว
กลับได้ยัง
อ้วนผิวอ้วนผิวนาฬิกาครับว่าไงสี่นาทีนะครับ
เพิ่งกลับมาสี่นาทีเหรอ่ะ
อีกสี่นาที เปลี่ยนตัวครับฝั่งโชคชัยขอเปลี่ยนตัวครับไม่ไหวฮะ
ปิ๊ก หน้าถอดเสื้ออ้าว
หายใจไม่ทันครับ เอาไม่ใช่ฝั่งโชคชัย
เน่าพี่คนนี้เขาออกแล้วตัวจะออกไม่ได้
ฝั่งนี้
ไม่ครบคน
โอเคพร้อมเกี่ยวบอลเลยครับ
เน่าไม่ครบพี่คนนี้เขาออกมึงออกมาทำไม เนี่ยพี่หมวกขาวเขาออกมา มึงออกมาไหมไม่ครบคน ไปถอดเสื้อ โอ้โหอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยผัวกูเนาะ
เอาเฮ้ยอย่าสับสน
มีด่าในคลิปด้วยนะเนี่ยทุกวันเนี้ย
มาแล้วมาแล้วยังไงอื้อหือสกัดได้ฝั่งโชคชัยว่าไงผิวผิวมา ผิวส่งมางัดด้วยอื้อหือระวังขากันด้วยนะฮะระวังขากันด้วยสวยงามแต่ไม่ถึง
บอลยังไม่มาเราก็เต้นไปก่อน วอร์มร่างกายเราต้องเต้นวอร์มร่างกาย
ฝั่งสีเหลืองได้บอลนะฮะ
ไอ้ต้อมมึงไม่เอาเสื้อมาเก็บ
ออก โชคชัยได้บอลครับ
ไอ้นี่ไปเอาเสื้อไม่เอาเสื้อมาเก็บ